เด็กๆขาใครที่รู้ตัวว่าเด็กน่ารักมาเต้นข้างหน้ากับพี่กันเลยมา มา
เป็นคนที่เคยเชิดชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาไม่ใส่ตัวชะชะโว้โว้ ยิ้มยิ้มยิ้ม จะเป็นนานจะเคยรักใคร เจ็บมาจากไปฉันก็ตัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป
ไม่ต้องเขินหรอกมา
โอ้โห เพื่อคนที่แข็งแรง
เต้นตามพี่กัน
ฟ้าเลยใกล้จะเธอดู จะลองคบกันเซ็งใจจะฟังก็รับแบบไม่รู้ Loving you so much very much right now ไม่รู้เธอทำไมถึง
เหมือนถูกบังคับ
ชิวๆได้ไหมรู้ไหมในใจฉันเปลว รักเธอมากเกินมากไปมาก But don't you so think goodbye
แบบทิ้งเข้าไป
จะน้ำตาออกมา Let's do it now.
เด็กสมัยนี้กล้าแสดงออกทุกคนเก่งมากๆมาเต้นกับพี่กันเรา
เพื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว เกิดมากับใจที่เป็นรู คือสีส้มๆเกิดคนสวยไม่เคยไม่บอกมัว โว้โว้ เพื่อคนที่แข็งแรงไป
มาทำไมเนี่ย
จะลองคบแค่เสียงใจเดียวกันก็เราแต่ไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้เธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมในใจฉันเร็ว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so think goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาไป Too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเปลี่ยนใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มเห็นชัด แรกๆก็ดูเป็นงานก็ดูอีกวัน แล้วซีนางเอกเขาหลับวันผู้กำกับอย่าเพิ่ง แอคชั่นถึงการอยู่บ้างรักอกหักบ้างเต็มที่อยู่บ้างรักบางจากอยู่ทั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดนะผิดหวังกันกับพระรองสว่างลองลองน้อยใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพูไม่ฟังคำพูด Loving you too much so much very much Right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมในใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you stop to goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา of my eyes Whoa, whoa, I hate to lie แล้วก็ยังน้ำตาไม่ถึงตาย ส่งเสียงให้กับพวกเขาเหล่านี้ด้วยครับผม เด็กไทยกล้าแสดงออกเก่งมากลูก เด็กสร้างนี่คนนี้โหยี่นี่ลงไปกับพื้นเลยนะฮะ ชอบใครในแบ็คพิงค์ครับ
เจนนี่กับลิซ่า เจนนี่เป็นแม่คนลิซ่าเป็นครูสอนภาษาไทย
อ๋อ อะไรนะ อ๋อคือเหมือนจะเข้าใจนะเอ๊ะอะไรนะเหมือนงงๆก็คือว่าเจนนี่เนี่ยเป็นคนที่ทำพิซซ่า
แต่งหน้าแพนเค้กแล้วลิซ่าสอนเพื่อนในแบล็คพิงค์มาพูดภาษาไทย
อ๋อ เข้าใจป่ะ ไม่ค่อยจะเข้าใจเหมือนกัน น่ารักมากนะครับผมชื่ออะไรคะ
บัญชีค่ะ
เอเคครับผม ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องแอร์ค่ะ
แอลนี่ใครทาสีปากให้คะ สวยจังเลยชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องแพรค่ะ
น้องอะไรนะคะ
น้องแพร
น้องแฟร์ชื่ออะไรคะ
น้องพีท
นี่สวยมากนี่โตขึ้นมาต้องแบบ เป็นนางเอกคนต่อไปของวงการบันเทิงแน่ๆนะครับ นี่ยังวันเด็กเหรอครับหรือว่างานแม่ตอนนี้ อ่ะไปเข้าที่ไปหาคุณแม่ไปลูกไป นะครับ กลับไม่ถูกนะใครแม่ใครอย่าสลับแม่กันนะ เอาละครับสนุกสนานพอสมควรนะครับเพลงต่อไปมาสนุกกันต่อดีกว่านะครับผมมา